สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับรู้ก่อนใครนะ รีวิวการ์ดชุดใหม่นะกับชุดของ v-eb13 นะกำหนดออกวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ ในชุดนี้นะครับก็เป็น Angel เจ ดี แล้วก็เกียร์นะครับ ชุดเสริม หกสิบสอง ใบนะเรียกว่ากล่องใหญ่กันมากๆเลยนะ ราคา หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันที่ การ์ด secret ดีกว่านะการ์ด secret นะแบบ เอส เอส อาร์ สุดหรูกับวันเคเลียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของจาก การซื้อของร้านอย่างเดียวเลยน้องๆไม่น่าจะมีได้นะเพราะว่าอันนี้จะต้องซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องสั่งสามลังนะสามลังคือ ยี่สิบสี่คูณสามนะเจ็ดสิบสอง กล่องนะถึงจะได้พวกนี้นะครับ เป็นการ์ดแบบฟอยล์ปั๊มพิเศษ เอส เอส อาร์ หายากสุดๆเนอะถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งใน vgcardshop.com กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เทพสวรรค์ต้นกำเนิดยูเรนัสนะเรียกว่าเป็นยูเรนัสอีกร่างหนึ่งนะครับ ที่ ใช้ผล ของแดนดาราเพียงแค่ ไม่จำเป็นต้อง force ถึงห้านะ force แค่สามก็พอนะครับ แต่จะต้องถอด soul นะ ให้มีผลรวมของเกรดเป็นห้านะไม่รู้ว่ายากหรือง่ายนะครับถอด soul ให้มีผลรวมของเกรดเป็นห้านะครับทำให้แถวหลังจะกลายเป็นแดนดารานะก็น่าจะง่ายขึ้นเนอะแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่แดนดารานะเทพดาราของเราตีครับ สามารถ rest ผู้ขับขานดาราของเราสองใบเพื่อ stand เทพดาราของเราได้แล้ว unit นั้นได้ลบห้าจนจบ turn เนอะเรียกว่าเอามาเอามาได้โดยเฉพาะนะแล้วก็ตีตีได้อีกรอบหนึ่งนะเจ็ดหมื่นนะเรียกว่าจุกๆกันไปเลยนะแต่ก็ rest ของเราสองใบนะเรียกว่าก็น่าจะคุ้มนะ rest rear guard ของเราสองใบแต่ก็ ผู้ขับขานดารานี่คือเป็นแต่ตัว เกรดเกรดเกรดสามอย่างเดียวนะตัวเกรดสามอย่างเดียวนะ ก็บริหารยากกันหน่อยนะ โฟเมนัสแห่งกลุ่มดาวครับเมื่อตีครับ unit นี้บวก power ห้าพัน ตามจำนวน force ตามจำนวน force นะ มี force อยู่ห้าใบก็บวกไป สองหมื่นห้าพัน เลยนะถ้าเรามี force สามใบหรือมากกว่าจ่ายหนึ่ง counter blast ได้จั่วหนึ่งใบด้วยนะ ดี เค แห่งทางเที่ยงตรงครับเมื่อลงสนามครับนำการ์ดใบมือเข้าสู่ soul ครับดูเจ็ดใบครับแสดงผู้ขับขานดาราไม่เกินสองใบขึ้นมือและสลับกองถ้าแสดงสองใบจะได้รับ force ด้วยนะอ่าเรียกว่าเรียกว่าโกง ปั๊ม force ได้ตั้งแต่เกรดหนึ่งเลยนะ โบแอลเลอร์ดากอนนะครับเมื่อตีครับถ้า vanguard ของเราของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับจ่าย soul สามนะครับ และเมื่อจบการต่อสู้นั้นนะครับ unit นี้ได้รับ power และคี ที่ vanguard ได้รับผลของ trigger ใน turn นี้ด้วยนะถ้า trigger ถ้า vanguard เราได้ trigger เท่าไหร่เลยก็ก๊อป trigger ตามเลยนะ โอเค อืม บิลิน่าแห่งพิธีฝังศพนะครับ เมื่อ unit นี้ intercept นะครับ หรือเมื่อลงสนามในช่องการ์ดนะครับ จ่ายหนึ่ง counter blast และการ์ดแสดงการ์ดในมือ unit นี้ได้บวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ถูกแสดงนะ ถ้าเราแสดงเกรดห้านี้ได้บวก shield สองหมื่นห้าพัน เลยนะ หรือว่า shield แรงมากๆเลยนะ จอมเวทพลิกสวรรค์เอสทราครับ จ่าย soul สิบห้า จ่าย soul สิบห้า ได้หงาย damage ห้า คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ แต่ soul ละสิบห้าใบนะ ไม่รู้จะจ่ายมีที่จ่ายเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ได้หงาย damage ทั้งห้าเลยนะ จอมเวทรุ่งอรุณแอสวาร์ดครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ด้วยจอมเวทผู้เติบโตช้าพาวเมดนะครับนำ unit นี้เข้าสู่ soul และได้รับ force นะ ได้รับ force ไปเลยเลยนะ อันนี้จอมเวทผู้เติบโตช้าพาวเมดนะครับ เมื่อ boost ให้แอสวาร์ดครับจ่าย soul หนึ่งและได้จั่วหนึ่งใบนะครับ ก็อันนี้ต้องเล่นคู่กันนะ เอาเข้าสู่ soul ไปเลยนะครับ อันนี้ได้จั่วหนึ่งใบด้วย แล้วก็คอนซีดบอลครับ unit นี้ไม่สามารถถูกตีได้ แล้วก็ไม่สามารถถูก boost ได้ ห้ามตีห้าม boost นะ ห้ามตีห้าม boost เอาไปเสพได้นะแต่แต่ไม่ boost ก็ถ้ามี force อะไรรับนี่ก็ได้เหมือนกันนะ All Out Dog นะครับ เมื่อตีครับ จ่ายจ่าย soul ได้ charge soul ดิ charge soul สองนะ เมื่อตีในช่อง van และ unit นี้บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ครับ ก็เป็น หมื่นสามพัน แม่มดแห่งความบริสุทธิ์คาราลี่ครับ เมื่อตีฮิตนะ ในการโจมตีที่ boost หรือตีนะ จะได้ charge soul สามเลยนะ เออ charge soul รวมเหมือนกัน เมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของคุณครับ ได้บวก power หนึ่งพัน ตามจำนวนเกรดที่สูงสุดของ unit ของคุณนะครับ ก็มีเกรดห้าก็บวก ห้าพัน นะ มีเกรดสามก็บวก สามพัน นะครับ ก็หมื่นหนึ่งนะ และนี่ก็เป็นระดับ S เอส วี อาร์ นะ ก็สุ่มหลังกล่องนะ ก็สามารถที่จะไปสุ่มกันได้นะครับ ก็ในชุดนี้นะ นี่ก็ เอส พี นะ แล้วก็ เอส พี นะครับ ในชุดของยูเรนัสนี้ก็จะมีอยู่ สิบสอง แบบเนอะ ก็เป็นเล่นกันได้นะ ไปเล่นกันได้ เรียกว่าก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะสำหรับการเปิดแดนดาราแล้วก็มา stand นะ แต่แอดมินว่าการ stand การ stand เกรดห้าพลัง เจ็ดหมื่น นี่เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าใครลอง combo แล้วเป็นยังไงนะ หรือว่ามีข้อแนะนำติชม อยากจะคอมเมนต์ อยากจะเพิ่มเติมนะ ก็ทักทายกันบอกกันได้นะสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย